สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ เรียกว่าเข้าเดือนที่สองของปี สองห้าหกหก แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมดวงยังไม่ดีขึ้นหรือจะดีหรือเปล่าอาจารย์ก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ ซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด ตอนนี้มีจัดสวดมนต์บูชานพเคราะห์สืบชะตาใหญ่นะครับ ทุกวันพระใครที่สนใจอยากจะเสริมบุญบารมีตัวเองนะครับ ก็มาร่วมสวดมนต์กันได้ทุกวันพระ เพราะว่าบทที่อาจารย์ได้ทำให้เนี่ยเป็นบทสวดที่พิเศษมากๆนะครับ สำหรับแก้เคราะห์แก้ดวงชะตาโดยเฉพาะเลยนะ พลิกฟื้นจากร้ายเป็นดีนะครับ ใครที่อยากจะมาสวดเสริมชะตาตัวเอง หรืออยากจะขอบทสวดมนต์ท่านสามารถเข้าไปที่กลุ่มนะครับ คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ อาจารย์จะมีคลิปเสียงสวด แล้วก็มีบทสวดเอาไว้ให้นะ ถ้าไม่ได้เดินทางมาที่สถาบันพลังพุทธานุภาพนะ ท่านก็สามารถสวดเองทุกวันได้เลยนะครับ หรือจะมาสวดที่สถาบันก็สวดกันทุกวันพระนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญถึง ห้า เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์แรกก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เลยนะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพระพุธจะมีการย้ายราศีนะครับ แล้วดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมถุน ชาวลัคนากันนะครับ จะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะ ในเดือนนี้จะย้ายราศีถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกคือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ครั้งที่สองคือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะ เรียกว่าข้ามไป สอง ราศีนะครับ ก็จะมีส่งผลหลายๆอย่างนะครับ ต่อทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์ที่สองนะครับก็คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ครับ ดาวพระอังคารเนี่ยจะมีการเดินหน้าแล้วหลังจากที่เดินวิปริตนะครับ ในทางโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเดินวิปริต เดินหน้ามั่งถอยหลังมั่งหยุดมั่งอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในวันที่ เก้า เป็นต้นไปเนี่ยจะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาเมษและลัคนาพิจิกเนี่ยก็เตรียมตัวรับข่าวดีเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์ที่สามครับ ช่วงกลางเดือนวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ดาวพระอาทิตย์ครับเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลยจะมีการย้ายราศีนะครับ พอย้ายราศีครั้งนี้ก็จะส่งผลนะโดยตรงกับทุกลัคนาเลย เพราะว่าเป็นดาวต้นกำเนิดของชีวิตเลยนะครับ และเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดคือเหตุการณ์ที่สี่นี้นะครับ ดาวพระศุกร์นะเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์นะต่างๆเนี่ยนะครับ จะย้ายราศีในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์และกลายเป็นตำแหน่งคุณภาพที่เรียกว่ามหาอุดนะครับ มหาอุดนั่นหมายถึงจุดสูงสุดของดวงชะตาเลยทีเดียวนะครับ ฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อทุกลัคนาทีเดียวนะครับ และก็ช่วงปลายเดือน เมื่อกี้ก็พูดไปทีหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงปลายเดือนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยนะครับเชื่อว่าจะเกิดข่าวดีอะไรมากมายทีเดียวนะกับทุกลัคนาเลย ดวงแต่ละลัคนาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ
แผ่นบูชาดวงชะตาบรรจุในยันโสรส หนุนดวงเสริมชะตาให้ขึ้นไม่มีตก พลิกฟื้นชะตาจากร้ายกลายเป็นดี ค้ำคูณชีวิตอำนาจวาสนา ผูกดวงลัคนาพร้อมตรียางจักรนวางจักร บรรจุไว้ในยันโสรส อักขระเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์วิชาโบราณมักทำกันให้เจ้าขุนมูลนาย แม่ทัพนายกอง ชนชั้นสูงชนชั้นปกครอง พิธีพุทธาภิเษก สวดอธิษฐานจิต ปลายเดือนกุมภาพันธ์ ณ สำนักสงฆ์สวนป่านครอาณาเขต บูชาด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ลัคนาเมถุนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะครับ ชาวลัคนาเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับ ดาวพระพุธในเดือนกุมภานี้จะมีการเสิร์ชนะครับ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วในเดือนกุมภานี้เนี่ยชาวลัคนาเมถุนดาวพระพุธเนี่ยจะมีการเดินอย่างรวดเร็วข้ามไปถึงสองราศีทีเดียวนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาเมถุนเนี่ยต้องคิดให้ไว คิดแล้วทำให้ไวด้วยลงมือทำทันที คิดแล้วทำทันที อย่ามัวลังเล อย่ามัวรอช้านะครับ ทุกอย่างจะสำเร็จลุล่วงกลายเป็นรูปธรรมเลย แล้วดาวพระพุธเนี่ยพอย้ายไปเนี่ยครับ ปลายเดือนก็กลายเป็นตำแหน่งคุณภาพที่เรียกว่าจุลจักรนะ มีโอกาสเติบโตยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับ เชื่อว่าชาวลัคนาเมถุนจะมีความสบายใจ มีความก้าวหน้า ก้าวหน้าทั้งเรื่องงาน ก้าวหน้าทั้งเรื่องการเงิน ก้าวหน้าทั้งเรื่องชีวิตนะ ให้เดินหน้าเต็มกำลังคิดให้ไว ทำให้ไว ลงมือให้เร็วนะครับ ลงมือลุยลูกเดียวเลยนะ อยากให้ดวงมันพุ่งรุ่งเรืองไปตลอดนะอาจารย์ก็อยากจะแนะนำนะครับ มีมหายันโสรสหนุนดวงนะ เสริมวาสนาบารมีนะครับ ให้ดวงขึ้นไม่มีตกอีกต่อไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ได้ไปร่วมพิธีหล่อพระที่สำนักสงฆ์สวนป่านครอาณาเขตเนี่ยนะครับ ท่านพระอาจารย์ก็เลยมอบยันนี้ให้กับอาจารย์นะ เอาไว้ให้กับลูกศิษย์สำหรับหนุนดวงชะตานะครับ และจะทำพิธีพุทธาภิเษกกันเนี่ยประมาณเดือนกุมภานี้นะ ใครที่สนใจอยากจะบูชาเพื่อเสริมหนุนดวงชะตาให้ขึ้นแบบไม่มีตกเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อบูชากันได้ เพราะว่าตัวมหายันโสรสเนี่ยนะครับ สมัยโบราณเขาเรียกว่าเป็นศาสตร์วิชาโบราณ จะทำกับแม่ทัพนายกองเจ้าขุนมูลนายนะครับ เขาเรียกว่าส่งเสริมดวงชะตาให้ขึ้นไม่มีตก ใครจะนำไปไว้ในเจดีย์ก็ได้ จะไปไว้ใต้ฐานพระก็ได้ หรือจะนำไปบูชาที่บ้านก็สามารถทำได้นะครับ ติดต่อบูชากันได้ที่ ไลน์ at Open Down นะครับ หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ เรื่องการเงินเนี่ยนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวจันทร์ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับถือว่าดาวจันทร์เดินดีมีกำลังทีเดียวรวมไปถึง สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพระศุกร์นะเป็นตัวแทนของโภคทรัพย์ความสุขต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีการย้ายราศีนะโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดนะเรียกว่ามหาอุดเนี่ยก็คือจุดสูงสุดเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าจะมีโอกาสดีๆทางการเงินมากมายนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็สามารถเสี่ยงโชคกันได้ตลอดทั้งเดือนมีโอกาสเก็บเงินจากลูกค้าใครเป็นเจ้าของกิจการเก็บเงินจากลูกค้าได้นะเก็บเงินจากหุ้นส่วนเรียกค่าหุ้นนะหรือต้องการเงินกู้ก็ได้เงินกู้นะมีความสบายอกสบายใจการเงินหมุนเวียนดีในเดือนนี้นะครับใครที่ดีลงานกับต่างประเทศดีลงานด้านเทคโนโลยีล้ำสมัยพวกนี้จะยิ่งดีเลยนะจะมีความสำเร็จในดวงชะตาได้เงินเม็ดเงินจากต่างประเทศเงินตราต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนหมุนเวียนให้สมปรารถนานะครับ เรื่องการลงทุนนะครับชาวลัคนาเมถุนใครที่สนใจการลงทุนนะครับในเดือนนี้ก็สามารถเริ่มลงทุนได้ทั้งแบบระยะสั้นและระยะยาวการลงทุนในหุ้นนะครับให้เลือกธุรกิจการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์หรือเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆ gadget เฉพาะบุคคลนะครับหรือธุรกิจพลังงานธุรกิจการสื่อสารต่างๆพวกนี้จะทำกำไรได้ดีนะครับใครที่สนใจลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับสกุลเงินดิจิตอลต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับก็ต้องถือยาวเท่านั้นนะครับถ้าถือสั้นท่านมีโอกาสผิดพลาดนะให้เลือกสกุลเงินฝั่งยุโรปนะครับจะทำกำไรได้ดีนะส่วนใครที่อยากลงทุนสร้างแบรนด์ตัวเองทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับในเดือนนี้ท่านเลือกลงลงทุนเริ่มต้นเนี่ยธุรกิจสุขภาพธุรกิจความงามธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะครับหรือธุรกิจที่เป็น gadget สำหรับเฉพาะบุคคลสำหรับผู้สูงวัยอย่างนี้ก็จะทำกำไรได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเดือนที่สองแล้วก็คือเดือนกุมภานะครับเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญก็คือดาวพระเสาร์นะครับประทานบาปเคราะห์และมีดาวมฤตยูเป็นเทพแห่งความตายจะมีการย้ายราศีนะครับดาวพระเสาร์ย้ายวันที่หนึ่งมีนาดาวมฤตยูเนี่ยย้ายวันที่แปดมีนานะครับฉะนั้นเดือนหน้านี้ดาวใหญ่จะเกิดการย้ายแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพดวงประจำปียังไม่ได้เช็คดวงตัวเองอาจารย์จะตรวจเช็คอย่างละเอียดให้เลยนะครับมีเคราะห์ไหมมีเกณฑ์คาดหรือเปล่าหรือใครอยากจะตรวจโฉลกมงคลเสริมความปังนะตัวเราไม่ได้มีเรื่องอะไรไม่ได้มีเคราะห์กรรมอะไรแต่เสริมให้มันเกิดโชคลาภวาสนาบารมีอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับรีบเช็คด่วนนะติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอด Open Down นะครับหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ ปี สองห้าหก ดาวหลักสี่ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ ทั้งดาวมฤตยู ดาวราหู ดาวเสาร์ ดาวพฤหัส พร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตราย ดวงคุณจะเป็นอย่างไร ตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคล เสริมดวงชะตา แก้ไขสิ่งที่ติดขัด ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร เพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำ กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ เรื่องการงานนะครับ การงานในเดือนนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นมากเลยนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการงานและยังเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับในเรือนตนเอง และจะมีดาวพระศุกร์นะครับเข้ามาร่วมเป็นมหาอุดอีกนะเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่มาพบกันนะครับในเรือนการงานเนี่ยเชื่อว่างานของชาวลัคนาเมถุนเนี่ยจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าจะเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เคยวางแผนไว้ก็จะสำเร็จลุล่วงนะครับเป็นรูปธรรมเลยและให้ทำอย่างที่อาจารย์แนะนำนะครับในเดือนนี้ดาวประจำตัวจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วฉะนั้นการทำงานการทำสิ่งอะไร ให้คิดให้ไวนะเริ่มให้เร็วลงมือทำให้เร็วอย่าลังเลนะครับอย่าคิดนานคิดปุ๊บทำปั๊บลุยลูกเดียวจะได้รับการสนับสนุนจะได้เครดิตนะครับเรียกว่าตั้งแต่ต้นเดือนก็โดดเด่นนะหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาลูกค้ามาเป็นมิตรมาช่วยเหลือนะบริวารมาช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้การงานเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้ดีทีเดียวนะครับ เรื่องของความรักนะครับคนที่มีคู่เนี่ยครับก็รักใคร่หวานชื่นกันดีนะเกื้อกูลสนับสนุนโดยเฉพาะคนที่มีลูกนะครับจะรู้สึกว่ามีลูกเป็นศูนย์กลางใจทำอะไรช่วยเหลือกันโดดเด่นทีเดียวนะครับส่วนคนไม่มีคู่นะครับก็มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจได้เป็นเพื่อนคุยแก้เหงากันส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากคนที่ดีลงานกันรู้จักกันจากการดีลงานต่างๆนะครับก็ลองพิจารณากันดู สุขภาพนะครับเดือนนี้ให้ระมัดระวังโรคอักเสบเรื้อรังต่างๆเช่น มีดบาดนิดเดียวแต่โอ้โหเป็นแผลอักเสบเป็นหนองติดเชื้อยาวๆอย่างนี้นะครับฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนล่วงหน้าโดนอะไรนิดนึงก็ต้องรีบล้างแผลใส่แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะไม่ให้มันเกิดการอักเสบนะครับให้ระวังสิ่งนี้ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาเมถุนเดือนนี้ ให้บริจาคทานสำหรับคนยากไร้นะบริจาคทานสร้างศาสนสถานอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อุทิศบุญสามห้าแปดนะครับใครไม่เข้าใจว่าสามห้าแปดคืออะไรนะครับไปดูที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่หมวด playlist นะมี playlist เนี่ยกดเข้าไปแล้วก็ดูที่ธรรมะธรรมนิมิตอยู่ อี พี ที่แปดจะบอกว่าวิธีกำหนดจิตทำยังไงนะระลึกยังไงอุทิศยังไงนะเนี่ยทำให้คล่องนะครับจะส่งบุญได้ดีถึงเจ้ากรรมนายเวรนะส่วนใครที่อยากให้เทวดาช่วยนะหลายคนได้มาสวดสืบชะตาใหญ่ได้เห็นปรากฏการณ์พิเศษมีนิมิตพิเศษมากมายตอนนี้นะครับอาจารย์มีมหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพรนะอันนี้ก็ใช้ในพิธีสวดสืบชะตาใหญ่เทวดาก็นิมิตให้อาจารย์เห็นก็ได้วาดเขียนยันออกมาลงอักขระเลขยันแบบพิเศษสำหรับบูชาเทวดาโดยเฉพาะนะเทวดาทั่วจักรวาลอนันตจักรวาลเลยนะเชิญตั้งแต่องค์เทพนะพระอินทร์นะท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าเทวดาประจำตัวภูมิเทวดาต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัวเราอย่างนี้นะครับก็สามารถบูชากันได้นะครับอาจารย์จะมีบทสวดเชิญเทพนพเคราะห์ต่างๆเชิญองค์มหาเทพต่างๆบูชาให้เป็นมงคลนะเวลาเราอุทิศบุญแล้วให้เทวดามีกำลังแล้วเนี่ยนะครับเทวดาก็จะมาช่วยเราได้นะครับแล้วก็จะไปบอกต่อความต้องการของเราไปหาคนมาช่วยที่เหมาะสมกับงานแต่ละงานของเราที่ปรารถนานะครับใครสนใจก็ติดต่อที่ ไลน์ แอด Open Down หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้อาจารย์ก็เตรียมรายการเกี่ยวกับโชคลาภเอาไว้ให้แล้วอยู่ในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับกดที่ playlist ดูที่หมวดโชคลาภมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวมีรายการวงล้อเสี่ยงทายมีรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะดูทุกรายการและก็นำเลขตรงนี้ไป mix and match ไปลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับตัวเลขนะครับหก ห้า เก้า สี่ แปด
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด Open Down หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์